สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นขบวน ยกขันหมากนะครับของคู่บ่าวสาวนะครับหนุ่มกอล์ฟ นะครับจากบ้าน บ้าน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 เพิกนะครับตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงโคราชวันนี้วันที่ สิบพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับก็ ยกขบวนมาแต่ว่าหน้าไฮไลท์นี่นะครับรถตู้ครับ เป็นสิบสิบคันเลยนะครับก็ยกขบวนมาครับตาม จากบ้านเพิกนะครับ บ้านเพิกตำบลหลุมข้าวนะครับก็ตามขบวนมา มาชุมชนหนองระเวียงเทศบาลตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชนะครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก รถตู้หกเจ็ดแปดเก้าสิบคันแล้วก็ต่อขบวนเล็กๆน้อยๆอีกมากมายยาวเหยียดนะครับ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลครับประมาณห้าโล สี่โลนะครับแต่ว่าก็ เป็นอะไรที่ตื่นหูตื่นตาตื่นใจนะก็นานๆทีจะเห็นนะครับก็มา มาแต่งงานที่บ้านสาววันนี้เป็นงานเป็นฤกษ์ดีนะครับเพราะนั้นก็ ก็ได้โอกาสจังหวะ ก็ ก็นานๆก็ได้เห็นนะครับเป็นอะไรที่ ก็ถามว่าแปลกไหมก็ไม่เชิงแปลกแต่ว่ารู้สึกว่ามัน รวบรวมเรียกว่าพลังของมวลชนเนาะที่ให้การต้อนรับเป็นดีมา มามาแต่งงานที่บ้านสาว นะครับเนี่ย ถ่ายถ่ายผ่านโดรนนะครับญาติพี่น้องเต็มเคยรับขันมงขันหมากตอนนี้ลงมาแล้วครับเนี่ย ลงก็ ชุมชนโรงเรียนตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชนะครับก็ เป็นอะไรที่อบอุ่นนะครับ เป็นที่ เป็นอะไรที่แปลกน่ารักอย่างหนึ่ง นะก็อันนั้นก็มาชื่นชมนะครับ เพราะเจ้าของมีรถตู้อยู่แล้วแล้วก็สมาชิกก็มาร่วมขบวนกันครับก็มาดูอะไรที่ แปลกๆก็ไม่แปลกมากแต่ถือว่าแปลกนะในนานๆที่จะได้เห็นอะไรที่ประมาณนี้ขี่ช้างขี่ม้าแต่อันนี้ไม่มีนะหมายถึงว่าที่อะไรที่ ปกติก็แห่ขันหมากเล็กๆน้อยๆแต่นี่โอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับฝากไว้ให้ดูเล่นๆนะครับคนสูงโคราชบ้าน